กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองนะคะ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาเบาๆ สบายกระเป๋านะคะ มาพร้อมกับรถกระบะทรงหล่อๆเลยค่ะ Mitsubishi Triton นะคะ สองจุดสี่ เบนซิน CNG นะคะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เป็น CNG เดิมโรงงานนะคะ เครื่องเกียร์โดยรวมสมบูรณ์ดีค่ะ แอร์เย็นภายในสวยสะอาด สีเดิมบางตลอดทั้งคันค่ะ หน้าหลังเดิมๆนะคะ ล้อแม็กหล่อๆ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ เล่มเอกสารมีครบค่ะ ภาษีพรบหกเก้า พร้อมโอนได้เลยนะคะ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคาตัดเงินสดนะคะ สนใจโทรคุยและนัดดูตัวจริงค่ะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้ากันก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ